นะคะ
ลืม
แล้วทีนี้เราจะทำยังไงคะที่จะ ให้คนเนี่ยยังคงศรัทธาในธรรมะในศาสนาโดยที่ มองข้าม ได้อย่างไรว่า มองข้ามในสิ่งที่เราก็เห็นว่า นั่นอาจจะไม่ใช่พระนะคะในความเห็นว่าอาจจะไม่ใช่พระที่จริงๆตามศาสนานี้เราจะทำยังไงจะสอน คือแม้แต่ในอย่างลูกศิษย์ที่จะสอนลูกศิษย์เองเนี่ยลูกศิษย์ก็บอกว่าไม่ศรัทธาเพราะว่าเห็นแล้วว่าเป็นพระที่ไม่น่าจะนับถือ
ลืม
แล้วเขาจะศรัทธาในศาสนาได้อย่างไร ทีนี้ก็ยังไม่มีปัญญาที่จะไปสอนเขาว่าขณะที่จะแยกแยะยังไงจะเอาธรรมะยังไง จะขอเรียนท่านจะมาช่วยชี้แนะด้วยค่ะ
อาตมาขอย้อนกลับนิดหนึ่งก่อนแล้วโยมอาจจะตอบเองได้ ไม่ต้องไปถึงโยมที่มองเห็นพระไม่ดีละ เอากันตัวหลักเลย โยมบางท่านเป็นโสดาบันเป็นสกทาคามีอนาคามีในพุทธกาลเป็นอริยบุคคลชั้นสูงนะ แล้วเขามองพระปุถุชนยังไงพระปุถุชนก็ถึงแม้จะไม่ทำอะไรเสียหายมากมายก็ประพฤติไม่ดีเท่าไหร่ว่างั้นเถอะ เขามองยังไงโยมก็ต้องมองพระไม่ดีอย่างนั้น อ้าวได้ไหมหรือพอ โยมเนี่ยโยมที่เป็นอนาคามีเป็นโสดาบันอย่างนางวิสาขาเนี่ยมหาบาสิกาก็เป็นโสดาบัน อนาถบิณฑิกเศรษฐีก็เป็นโสดาบัน จิตตคฤหบดีก็เป็นอนาคามี ท่านผู้เหล่านี้เป็นอริยบุคคลชั้นสูงนะ และท่านก็กราบก็ไหว้พระปุถุชน และท่านมองพระเหล่านั้นยังไงโยมต้องมองให้ได้อย่างท่าน ทางพุทธศาสนาเนี่ยท่านแยกได้หมดเรื่องนี้ โยมจะมองพระเอามาตอบอีกขั้นหนึ่งนี่ตอบขั้นที่หนึ่งขั้นที่สอง ขั้นที่สองก็คือ มองพระแบบสังฆะ ก็หมายความมองพระเป็นส่วนรวม ว่าพระทั้งหลายนี่เป็นองค์ประกอบหน่วยร่วมในหน่วยรวมหรือองค์ร่วมในองค์รวมใหญ่คือสังฆะ สังฆะนี่แหละรวมแล้วก็เป็นตัวหลักที่รักษาพระศาสนามา แต่องค์พระที่เป็นองค์ร่วมแต่ละองค์เนี่ยก็ดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรต่างๆในสถานการณ์ต่างๆซึ่งเราหวังจะให้ดีให้ได้แต่บางครั้งก็ไม่ดีเนี่ยมันก็มีปนๆกันไปเรามองในแง่ว่าเป็นองค์ร่วมในองค์รวมใหญ่คือสังฆะ ในแง่นี้แล้วพระทุกองค์เหมือนกันหมด นี่แง่ที่หนึ่งนะเลยบอย นี่คือมองในแง่สังฆะ แบบพระพุทธเจ้าเป็นพระศาสดาพระองค์บอกเราเคารพสงฆ์ว่างั้นอ้าวทำไมงั้นล่ะ นี่แหละโยมต้องตีให้แตกพระพุทธเจ้าตรัสว่าเราเคารพสงฆ์ ทีนี้ มองเป็นบุคคลทีนี้โยมต้องกลั่นกรอง เราจะสนับสนุนยังไงพระยังไงอะไรแต่อะไรนี้ว่าขั้นหนึ่ง อันนั้นโดยการที่เรามุ่งทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ทำไม พระนี่พระพุทธเจ้าตั้งต้นแต่ว่าวางสิกขาบทบัญญัติวินัยว่า อ้าวพระในสังฆะเนี่ยอยู่ร่วมกันก็ต้องมีการแสดงความเคารพ และจะใช้เกณฑ์อะไรในการแสดงความเคารพพระองค์ก็ให้พระสาวกเสนอ พระสาวกองค์หนึ่งก็เอาอย่างนี้ องค์ไหนบวชจากวรรณศูทรก็ต้องไหว้วรรณกษัตริย์ องค์ไหนบวชจากวรรณะ แพทย์ก็ต้องไหว้พราหมณ์หรืออะไรทำนองเนี้ยวรรณะต่ำก็ต้องไหว้วรรณะสูง พุทธเจ้าทรงฟังไว้อ้าวองค์นั้นมีความเห็นยังไง เดี๋ยวองค์บอกเอาอย่างนี้พะยะค่ะ องค์ไหนเป็นปุถุชนก็ต้องไหว้พระโสดาบันองค์ไหนเป็นโสดาบันไหว้สกทาคามีอะไรอย่างนี้เป็นต้นจนถึงพระอรหันต์ ก็ตอบกันต่างๆพระพุทธเจ้าก็ให้ว่าไปจบแล้วพระองค์ก็สรุป พระองค์ก็ชี้แจงว่าอย่างนั้นอย่างนั้นในที่สุดก็เอาอย่างนี้ ก็ให้ฟังเพื่อความเห็นชอบกันเอาว่าใครบวชก่อนบวชหลัง ไม่ต้องมาดูละเป็นอรหันต์เป็นปุถุชนนี่เรื่องวินัย เรื่องของการปฏิบัติการทางสังคมไม่เอาเรื่องคุณสมบัติภายใน จะมาไหว้กันมาถามกันอยู่ท่านเป็นอรหันต์หรือเป็นโสดาไม่ต้องไหว้แล้วใช่ไหมเลยบอก จะวัดด้วยการที่ว่าใครบวชก่อนบวชหลัง เพราะนั้นจะเป็นปุถุชนเป็นอรหันต์ท่านไม่เกี่ยง ว่าไปตามอายุพรรษา แต่ไม่ได้ถือเรื่องการงาน เวลาการงานแล้ว อ้าวองค์นี้อาวุโส พระสารีบุตรบวชทีหลังเป็นอัครสาวก เรียกได้ว่าบัญชาการคณะสงฆ์แทนพระพุทธเจ้าเลยใช่ไหม ถึงแม้จะพรรษาอ่อนกว่าอีกหลายองค์เอาความสามารถสติปัญญา ว่ากันเป็นเรื่องๆเกณฑ์ทางสังคมนี้ตอนนี้เราเอาความเป็นระเบียบทางสังคมในแง่นี้เอาอายุพรรษาเป็นเกณฑ์จะได้ใช้ปฏิบัติในเวลารับอาหารรับอะไรเป็นต้นก็ว่าไปตามลำดับอย่างนี้อะไรเงี้ยให้สังคมมันมีเกณฑ์มีกติกาในการอยู่กันเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่อย่างพระเนี่ยที่ท่านไม่ไหว ก็จะมีเกณฑ์หลักอย่างเงี้ยเอาองค์นี้มีความประพฤติไม่ดีไม่สมควรไหวสงฆ์ประชุมการลงมติ เขาเรียกว่ายกวัด อุเขปนิยกรรมยกพระองค์นี้ออกจากหมู่ รับไหวใครไม่ได้ไม่มีใครไหวเลย เนี่ยทำการด้วยการสงฆ์มีมติร่วมกันอย่างภิกษุณี เห็นว่าพระภิกษุองค์นี้มีความประพฤติไม่ดีภิกษุณีประชุมกันลงมติพระองค์นี้เป็นผู้ที่ภิกษุณีทั้งหลายไม่พึงไหว้ว่างั้นนะ มีมติอย่างนั้นเลย ก็นี่เป็นระบบของพุทธศาสนา ท่านแยกได้ว่าวินัยระบบของสังคมกฎเกณฑ์สมมติของมนุษย์เป็นยังไงว่ากัน และเรื่องธรรมะคือหลักความจริงความถูกต้องตามธรรมชาติเป็นไงก็ว่ากันไป แล้วให้สองอันนี้มันหนุนกันให้ได้ ถ้าเชื่อมเป็นแล้ววินัยต้องมาหนุนธรรมะแล้วตั้งอยู่บนฐานของธรรมะ โยมใช้อันนี้เป็นเกณฑ์แล้วก็สบายใจ ที่จริงอันนี้อาตมาก็ได้พูดไว้บ่อยแล้วเคยอธิบายกับพระใหม่ยาวมาก แม้แต่มองพระเนี่ยโยมในเมืองไทยเวลานี้ทั้งที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะ ขออภัยก็มองไม่ถูก คือมองพระเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่ศาสนาของศาสนาอื่น คือศาสนาต่างๆเนี่ยเขามักจะมีเจ้าหน้าที่ทางศาสนา ในพุทธศาสนานั้นไม่มีเจ้าหน้าที่ทางศาสนา พุทธบริษัทสี่นั้น ทุกคนมีหน้าที่ในการฝึกฝนพัฒนาตนท่านเรียกว่าสิกขา ทุกคนต้องพัฒนาตน นี่ใครไปเป็นพระ ก็คือว่าเห็นว่าสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่เป็นต้น ในเพศคฤหัสถ์เนี่ยมันไม่เอื้อท่านเรียกว่าสัมภาโทคราวาโส การอยู่เป็นคฤหัสถ์ฆราวาสคับแคบมีห่วงมีกังวลพลุงพลังอะไรต่างๆบีบคั้นอโภกาโสปปชา การบวชนี่เหมือนที่โล่งแจ้ง อันนี้เมื่อเราเห็นว่า เรามาฝึกตนอะไรต่ออะไรปฏิบัติอย่างนี้มันไม่สะดวก เราก็เลย ไปขอบวชอ้าวท่านก็ถามมีคุณสมบัติพร้อมไหม โดยมากก็คือข้อที่ไม่เป็นภาระแก่ส่วนรวม แล้วก็ตกลงมีสิทธิ์ก็บวชบวชไปก็ ไปเจริญไตรสิกขาเพื่อพัฒนาตนได้เต็มที่ได้สภาพเอื้อทั้งสังฆะมีกัลยาณมิตรพร้อมทั้งสภาพแวดล้อมมีความสงบวิเวกเป็นต้นได้สภาพเอื้อนี้แล้วจะได้ปฏิบัติขัดเกลาพัฒนาตนเองได้เต็มที่การบวชก็มีความหมายเป็นนี้ คือเป็นแหล่งที่จะได้ เอื้อต่อการเจริญไตรสิกขาหรือศึกษาพัฒนาตน ผู้ที่บวชนั้นก็เหมือนกับโยมทุกคน หมายความว่าโยมทุกคนกับพระเนี่ยเสมอกันนะ แล้วก็คือผู้บวชเนี่ยก็คือผู้ที่ ต้องการสภาพเอื้อในการศึกษาพัฒนาตนก็เลยไปบวช แล้วเราก็ให้เกียรติกันเมื่อมาบวชแล้วอย่างน้อยให้เกียรติตั้งแต่ว่าโอ้ท่านผู้นี้มีความตั้งใจจริงตั้งใจในทางที่ดีมีเจตนาที่ดีและเป็นผู้กำลังฝึกหัดพัฒนาขัดเกลาตนเองเพราะฉะนั้นเราให้เกียรติถวายความเคารพตกลงกันตามวินัยว่าไหว้กันเหมือนอย่างพระอรหันต์พรรษาน้อยก็ไหว้พระปุถุชนที่พรรษามากกว่าได้ โยมก็มองพระในฐานะ ผู้ร่วมบริษัทสี่เป็นบริษัทสี่ด้วยกันมีสิทธิในพุทธศาสนาเท่ากันหมด เวลานี้โยมมองพระเป็นเจ้าหน้าที่ศาสนาไป ก็เลยมองอะไรต่ออะไรผิดหมดเลย ที่จริงเราทุกคนเนี่ยมีสิทธิหน้าที่ต่อพระศาสนาเท่ากันหมด แล้วสังฆะที่แท้นะและเราก็รู้ด้วยแล้วโยมก็พูดอยู่ว่าพระสงฆ์เนี่ยเป็นสมมติสงฆ์ สมมติสงฆ์ก็หมายความว่าเป็นสังฆะสังฆะนี่ไม่ใช่บุคคลนะเลยบอล คนไทยนี่คลาดเคลื่อนหมดแล้ว สงฆ์ไปนึกว่าพระองค์นี้เป็นสงฆ์ได้ยังไงสังฆะนี่ต้อง4 องค์ขึ้นไป และทำกิจสังฆกรรมบางอย่างต้อง5 องค์บางอย่างต้อง10 องค์บางอย่างต้อง20 องค์ มีเกณฑ์ อะไรเขาเรียกว่าองค์ประชุมอย่างต่ำเท่านั้นสำหรับการประชุมกิจกรรมแบบนี้ ทีนี้สังฆะก็คือ การประชุมของพระในอย่างต่ำต้อง4 องค์ นั่นก็เป็นสมมติสงฆ์พระสงฆ์ทั้งหมดในโดยรวมก็เป็นสมมติสงฆ์ คือสงฆ์โดยมติร่วมกันตกลงกันไว้สมติมติกับสังสังแปลร่วมกันมติก็มติการรับรู้ยอมรับสามมติ ก็เป็นสมมติก็แปลว่ามติร่วมกันเราตกลงกันไว้ว่านี่คือพระสงฆ์ แล้วก็ต้องมีวิธีการในการบวชอย่างนี้ เราจึงเรียกว่าสมมติสงฆ์ ส่วนอริยสงฆ์นั้นก็คือผู้ที่ ได้ ปฏิบัติขัดเกลาตนเองฝึกตนเองจนบรรลุโสดาบันเป็นต้น เป็นโสดาบันเป็นต้นจะเป็นพระหรือเป็นคฤหัสถ์ก็ได้ สังฆะที่แท้จริงนั้นเป็นสังฆะอุดมคติคือพระพุทธเจ้าต้องการให้สังคมมนุษย์ทั้งหมดเนี่ยมันพัฒนาขึ้นไป ให้เป็นคนที่ดีงาม มีคุณธรรมระดับโสดาบันขึ้นไปเมื่อคนมีคุณธรรมระดับโสดาบันขึ้นไปเนี่ยทั้งหมดนี่เป็นสังฆะ นั่นคือสังฆะที่แท้จริง ส่วนสมมติสงฆ์ที่มาบวชกันนี่เพื่อเป็นเครื่องมือ ที่จะทำให้การพัฒนามนุษย์ไปสร้างสังฆะแบบนั้นน่ะมันทำได้ง่ายขึ้น ถ้าไม่ตั้งองค์กรไม่มีการจัดตั้งขึ้นมาอย่างนี้แล้วเนี่ย สังฆะที่เป็นอุดมคติที่เป็นนามธรรมจะเกิดได้ยังไงยากใช่ไหมก็มีสมมติสงฆ์นี้ขึ้นมาจัดตั้งองค์กร กฎกติกาสภาพแวดล้อมเป็นต้นให้มันเอื้อคนที่เข้ามาในระบบนี้จะได้พัฒนาตัวขึ้นมาสร้างบุคคลที่จะไปเป็นองค์ประกอบของสงฆ์ใหญ่นั้นได้เต็มที่ แต่ว่าถึงไม่มาบวชแต่ว่าถ้ามีความสามารถบางคนไม่บวชแต่มีปัญญาดีมากทั้งๆที่ไม่ค่อยมีเวลาสภาพแวดล้อมไม่เอื้อแต่ว่า เข้าถึงธรรมได้เก่งกว่าเป็นโสดาบันเป็นสกทาคามีเขาก็อยู่ในสังกัดสงฆ์ใหญ่นั่น นะ โยมถึงเข้าใจอันนี้แต่สงฆ์ใหญ่สงฆ์ย่อยตอนนี้ซ้อนกันอยู่นะสมมติสงฆ์กับสาวกสงฆ์ สาวกสังโฆสาวกสังโฆนั้นเรียกชื่ออย่างนึงว่าอริยสงฆ์ ทั้งสองอย่างมีชื่อ ซ้อน อริยสงฆ์ก็คือสาวกสังโฆที่เราสวดในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสาวกสังโฆนั่นคืออริยสงฆ์ ท่านจะบอกว่าได้แก่ คู่แห่งบุรุษสี่บุรุษบุคคลแปดนั่นแหละคือสังฆะที่แท้จริงสาวกสงฆ์ แล้วก็มีภิกขุสังโฆภิกขุณีสังโฆสมติสังโฆ นี่คือสมมติสงฆ์ เพราะนั้นก็โยมต้องแยกอันนี้ให้ได้เพราะนั้นมองพระก็มองใหม่ ว่าก็คือพวกเราเองนี่แหละ ที่มีสิทธิ์แต่ตอนนี้ท่านต้องการสภาพเอื้อและมุ่งมั่นจะปฏิบัติขัดเกลาศึกษาเต็มที่ท่านก็ใช้สิทธินี้ไปขอ อยู่ในสังฆะนั้นด้วย เมื่อเห็นว่ามีคุณสมบัติพร้อมยอมรับได้ก็ยอมรับเข้าไป แล้วก็ไปอยู่ในนั้น แล้วท่านทำไม่ดีสมัยก่อนนี้พระราชาถือว่าท่านมีหน้าที่ปกป้องพระศาสนาดูแลพระศาสนาด้วยท่านก็บอกเอ๊ะพลเมืองที่ไม่ดีของเรานี่เข้าไปบวชไปทำร้ายพระศาสนาต้องไปเอาออกมาว่างั้นนะ ก็หมายความว่า พระเจ้าแผ่นดินหรือบ้านเมืองเนี่ยไปเอาคนไม่ดีของตัวเองที่ไปบวชเนี่ยออกมา ก็คือพลเมืองไม่ดีไปทำร้ายพระศาสนา เดี๋ยวนี้เรากลับไปมองว่าพระไม่ดี พระไม่ดีมีได้ที่ไหนใช่ไหม มีแต่พลเมืองไม่ดีเข้าไปทำร้ายพระศาสนา เพราะนั้นโยมต้องพูดใหม่ เวลามีพระไม่ดีก็บอกใหม่ พลเมืองไม่ดีไปทำร้ายพระศาสนา นะถ้าเป็นพระราชาสมัยก่อนท่านก็ไปเอาออกมานะแต่ว่าไม่ใช่เอาออกมาง่ายๆนะต้องสอบสวนกันก่อน ก็อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่างพระนารายณ์มหาราชท่านจึงตั้งกองสอบนะ กองสอบความรู้เอาอย่างพระเจ้าอโศกพระเจ้าอโศกมหาราชก็ตั้งกองสอบความรู้พระ รู้คำสอนรู้หลักธรรมอะไรหรือเปล่าเนี่ยมาบวชหาลาภหรือเปล่า พอเสร็จแล้ว พอไม่มีความรู้ตอบไม่ได้ท่านยื่นผ้าขาวให้รู้กันเลยยื่นผ้าขาวก็หมายความให้สึก อันนี้เป็นประเพณีเพราะนั้นโยมมองใหม่เพราะนั้นตอนนี้ต้องชำระสะสางกันหมดเลย อันนี้เรียกก็ตอนนี้โยมต้องมาช่วยชำระพระศาสนาด้วย ก็ชำระที่ตัวเองอะมองให้เป็นมองให้ถูกนะบอกว่าเอ๊ะพลเมืองไม่ดีไปทำร้ายพระศาสนาทำไงพวกเราจะเอาออกมาได้ว่างั้น ก็จบใช่ไหม แล้วไปพูดแต่ว่าพระไม่ดีพระไม่ดี เลยพระศาสนาก็แย่ลงไปพลเมืองไม่ดีก็ไปทำร้ายพระศาสนาจนย่ำแย่ไปหมด เอาละพัฒนาคุณภาพพลเมืองจนนี้เป็นจุดสำคัญที่ต้องการพูดวันนี้เน้นที่พัฒนาคุณภาพพลเมืองไทย นะอย่างน้อยก็อย่าให้อ่อนแอ ไม่อ่อนแอสำคัญหนึ่งคือให้หวังผลจากการกระทำของตนเอง และให้หวังผลจากการกระทำของตนเองก็ไม่ต้องรอผลดลบันดาล เมื่อไม่รอผลดลบันดาลก็ ให้นับถือเทวดาสมัยให้ถูกต้อง แล้วก็อยู่กับเทวดาที่ดีอย่าไปอยู่กับมาร <laughs> เลยพร โยมมีคำถามอะไรไหมเลยพร
2 ชั่วโมงแล้ว
อ้าวเลยพรเลยยาวมากเลย อย่างนั้นก็ไปอ่านว่าหมดเลยนะเลยพร เป็นอ่านว่าวันนี้ อาตมาก็ขออนุโมทนา ทางคณะกรรมการ ประชุมวิชาการ120 ปีศิริราช ที่ได้ กำหนดเรื่องนี้ขึ้นมา แล้วก็ได้นิมนต์อาตมาพูด ก็ด้วยความหวังร่วมกันก็คือทำไงเราจะช่วยให้ สังคมไทย รวมไปถึงสังคมโลกทั้งหมดเนี่ย ได้พ้นจากความเสื่อมตั้งตัวตั้งหลักได้และพัฒนาไปสู่ความเจริญงอกงามที่เขาเรียกว่ายั่งยืน ที่ยั่งยืนที่แท้ไม่ใช่ยั่งยืนแค่สิ่งแวดล้อมเท่านั้นแต่ยั่งยืนทั้งในสันติสุขที่แท้จริงตั้งแต่ในจิตใจคนเป็นต้นไป ก็การที่จะเป็นอย่างนั้นได้ก็ด้วยเราทุกคนเนี่ยมีกำลัง ก็กำลังสำคัญหลายอย่างกำลังกายมีสุขภาวะทางกายดี กำลังใจมีสุขภาวะทางจิตใจที่ดี เรียกว่าสุขภาวะทางอารมณ์ก็ได้ แล้วก็มีสุขภาวะทางสังคม ทางสังคมก็ให้เป็นสังคมที่ดีอย่างน้อย เมื่อไม่ได้อะไรให้เรามีความสามัคคีกันในหมู่ที่มีเจตนาดีเนี่ย มีความสามัคคีกันก็จะได้กำลังทางสังคมสุขภาวะทางสังคมจะเกิดขึ้นเราจะมาเอื้อต่อกันมาเสริมสุขภาวะของกันและกัน และที่สุดก็ให้มีสุขภาวะทางปัญญา มีปัญญาที่เข้มแข็ง จะมองเรื่องอะไรต้องมองให้ชัดศึกษาอะไรต้องให้ชัด โดยเฉพาะเด็กเยาวชนของเราเนี่ย เราจะต้องพัฒนาให้เขาพัฒนาตัวขึ้นมาชนิดที่ได้ปัญญาที่แท้ ไม่ใช่อยู่กับความสักแต่ว่าโก้แต่ว่าต้องชัด ต้องกระจ่างแจ่มแจ้งเรียนอะไรรู้อะไรต้องเข้าใจชัดเจนถ้าไม่ชัดเจนอย่าเรียกว่าปัญญา แล้วได้ปัญญาที่แท้จริงเนี่ยเราก็มาช่วยกันแก้ปัญหาสร้างสรรค์สังคม แล้วสังคมนี้ก็จะเดินหน้าได้ แล้วเมื่อเราเดินหน้าถูกต้องเนี่ยศรัทธาจะมาเอง ศรัทธามาจะยิ่งมีความเข้มแข็งเดินหน้าไป ให้สังคมของเราเนี่ยเดินไปอย่างมีจุดหมายไม่ใช่เคว้งคว้างเลื่อนลอย เดี๋ยวจะบอกว่า พม่า มา เผากรุงเก่า ทำลายพระเจดีย์เจดีย์ยอดหักไปตั้งนานแล้วคนไทยยังไม่สร้างยอดเจดีย์ เดี๋ยวนี้นะ อาจจะเป็นได้คนไทยเนี่ยยังเคว้งคว้างอยู่ เหมือนกับเจดีย์ที่ไร้ยอด คือไม่มีจุดหมาย เจดีย์นั้นจะต้องมียอด เราจะมีฐานมีอะไรต่ออะไรในที่สุดต้องมีจุดรวมคือยอดใช่ไหมเพราะนั้นเจดีย์ขาดยอดไม่ได้ตอนนี้ต้องทำยอดให้มีให้ได้อย่าให้เป็นเจดีย์หักอยู่ที่กรุงเก่าอย่างเดียว แล้วสังคมเราก็จะเดินหน้าไปได้ด้วยดี ต้องฟื้นฟูกรุงศรีอยุธยาอีกครั้งหนึ่งเพราะกรุงเทพทวารวดีนี้ก็เรียกว่าศรีอยุธยาด้วย อันนี้ก็ ฟื้นฟูขึ้นไปแล้วก็เจริญงอกงามแล้วให้เป็นกำลังที่จะไปสร้างสรรค์โลกต่อไปด้วยก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย มีกำลังทุกอย่างดังที่กล่าวมามาช่วยกัน เสริมสร้างให้ประเทศชาติสังคมมีความเจริญงอกงามและมีความสุขที่แท้จริงที่ยั่งยืนสืบต่อไปก็ขอให้ทุกท่าน เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทุกเมื่อเทอญ